ห้ามพลาด
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดครับผม
ห้ามพลาดโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ Codashop
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
แจกรางวัลมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายการ
แจกรางวัลมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายการ แค่เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทที่ Codashop
ลุ้นรับเครดิตเติมเกมฟรี หนึ่งพัน บาท วันละ สิบเอ็ด รางวัล
และถ้าเติมเงินในวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นี้ เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสิบห้า นาที และ ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มสิบห้า นาที จะได้ลุ้นรับ
iPhone สิบสาม ครับผมนะ <laughs> เป็นไง โอ้ iPhone สิบสาม เชียวนะ ยิ่งเติมยิ่งได้ลุ้น
ยิ่งเติมยิ่งได้ลุ้นพลาดไม่ได้แล้ว
ยิ่งเติมยิ่งได้ลุ้นพลาดไม่ได้แล้ว
มาช็อปที่ Codashop กันเยอะๆนะ
มาช็อปกันที่ Codashop เยอะๆนะครับ
อย่าลืมมาช็อปที่ Codashop กันเยอะๆนะคะ
มาช็อปที่ Codashop กันเยอะๆนะ บ๊ายบาย